ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตบอยู่ไหนพี่ พี่หลบมาพี่หลบมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทุบกูได้ไหม
เคลียร์พี่อยากเคลียร์อีป้าให้
อยู่ในช่อง
ไปนู่นแล้วพี่ ออกข้างนอกแล้ว
เจ็บ ตาย เหลืออีกเหลืออีกมีอีก reload แป๊บนึง reload แป๊บ
ยังไม่ตายอ่ะไปไหนพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ผม reload แป๊บนึง วิ่งถอยไปนู่นละ เหลือกี่ตัววะเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยผมโดนแฟด
ไปกันเองวะ
ไม่แฟนมันแฟนมัน อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ใจเย็นใจเย็น อ้าวกูโดนจากตรงไหนเนี่ย
มันได้พี่ เหลือตัวเดียว
แป๊บปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ยาหมดว่ะ
ตัวนี้มีพยาบาลตรงนั้น โอ้ยเฮ้ยไม่ทันมีดว่ะ
ตาย ได้ไหมแต่พี่กะระยะย้อยถูก มันอยู่ฝั่งป่าวะ
มันยิงกันสองตี้เหรอ
มีเป็ดไม่ใช่ดีคอยพี่ปล่อยอีกกัน
นี่เจอแล้ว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 นี่
เสียงปืนมันเหรอเนี่ยอันเนี้ย
มันรูดอยู่มันรูดอยู่
หรือเป็นระเบิดหลอก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูวิ่งนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สัตว์ยาหมดว่ะ สัตว์
เสือกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันยิงใครวะยิงเราหรือยิงบอส
ยิงบอสยิงบอส
ตายตายตาย
เอ้า โดนระเบิด
ทางขวาทางขวา เว้ย
เอ้า
ไม่ได้ฆ่าเลยใช่ไหม
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
เว้ย
เอ้า
ตาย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 หนึ่ง
เหลือข้างในเหลือข้างใน
หาไฟเผาแม่งเลย
สองตี้สองตี้ตี้หนึ่งมาอีกตี้หนึ่งมาอีกตี้หนึ่งมา
ได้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  หาไฟเผาก่อน
ฝั่งนู้นมีอีก
reload แป๊บนึง
ในบอสก็ยังมีอยู่นะอีกตัวหนึ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้เห็นแบบ
แสดงว่าอยู่ใต้บ้านนี่ถ้าบอสไม่ตีมันอยู่ในบ้านบอสได้อะ
แล้วฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาอีกตี้หนึ่ง
เฮ้ย
สวยพี่
สวย
กูเป็นลัดบูเลตแล้วเนี่ยสองตัวละอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เหลือผู้ชายชุดขาว
ระเบิดปลาอัดเข้าไปแม่งเลย
นี่หน้าผม หน้าผมหน้าผม เข้าไปข้างในเฮ้ย
ตายโดนระเบิดอัดไปละ แรงอยู่ยังแรงอยู่
ตรงนี้นะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
มันแบบ
บอสแดงแล้วนะบอสแดงนะระวังนะ
ไอ้ immortal แล้วใส่ใครอะเมื่อกี้พี่ วิ่งเข้าไปในป่า
น่าจะตีมันอะ
นั่นแหละ
นั่นแหละเจอคนเจอคนทางนู้นทางนู้น
นั่นน่ะมีคนมามีคนมา60 60มีคนมาพี่ทาง60
เห็นแล้ว
เข้าไม่ได้
ตายคู่ตายคู่ไปชักเลยไปชุบเลยตายคู่
เนี่ยมันเข้าไปชาร์จเหรอ
เออใช่เป็นลูกซองล้มๆมัน
อยู่ไหนวะ
ในบ้านในบ้าน
ไม่เห็น
ยิงแมลง
อยู่ในบ้านนี่แหละ หรือเปล่า มีระเบิดมีอะไรอีกเปล่า
เจอแล้ว
สแกนดิ
ตายละตายละ
สวย
ดาบแทงแม่งมาแล้ว
หนีแล้วดีกว่า
มายิงผมอะ
โดนเฮ้ย ตาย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 มาขึ้นแฉกนี่คือตายใช่ปะ
อ้อมไปไกลแล้วไอ้ทางซ้ายเนี่ยอ้อมพี่ไป พี่เราต้องไปลุมตัวนี้ป่ะ
เอาดิปะ เอาเลย
อุ้ยเชี่ย ไหนพุ่มไปละ ไปไหมผมไปช่วย เห็นไหมเห็นไหมปะ
เห็นละเห็นละ มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
เรียน ตาย
ตาย
ตายไหม
ตายตายตายผมเก็บ bounty เลยนะ
มันจะไปชุบเพื่อน
ที่จริงพี่ได้บอตตี้แล้ววิ่งออกเลยก็ได้นะ เลือดไม่เต็มอะเสียเปรียบนะขวามือพี่ขวามือขวามือขวามือ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ไปนะไปนะ
เหลือสองเหลือสองป่ะ
มาชาร์จแล้ว
ให้มันมาให้มันมามีแฟนนิ่ง อยู่ตรงนี้ละ
พี่ต้องออกไปอีก
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ หมด
ชุบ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 น่าจะ
กดเปล่าไม่รู้เดี๋ยว